ขมนเล่นง่ายอลังการงานสร้างกับสเลยศึก18ดคนที่ทางฟั่งไทยกับส่งคืนไปให้กับทางฟั่งคัมบูซานะหลังจากส่งกลับไปก็ได้เป็นฮีโร่ระดับซาบประจำศาตร์ของแคมโบไปเป็นเทียมห้อยนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องชี่อยูในลาวได้ยุตั้าประเทศ รายการสบายดียพ่อแม่พี่น้องเอฟซดังฟังถ่ายเบอร์สุกู่สุกคนหลังจากที่วันที่3 1ธันวาที่ผ่านมานะทางการไทยก็ได้ส่งอดีตเลยศึกนะ18คนของกัมบูชากลับขึ้นสู้ภูมิลำเนาหนาะหลังจากที่เลี้ยงเกือเข้ามาเป็นเวลา155เมื่อนะจนว่าตุย้ยอุ่นพุนดูดีมีสีมีสันนะและการวันที่1นะ ราคมเนาะจะเลยศึกทั้ง18คนก็ได้มีการเข้าเฝ้านะกษัตริย์ของทางฟั่งกัมพูชาได้มีการต้อนฮับยจางดีและก็มีน้าจึกน้าใจให้เล็กน้อยนะและเวลาต่อมาก็ได้เดินทางไปเข้าเฝ้าหุนเซนต่อซึ่งหุนเซนก็ได้เปิดห้องประชุมอันใหญ่โตมโหฬานะเปิดแอร์ซั่มต้อนฮับยจางดี ในก้าวบิชีในงานก็ว่าเป็นฮีโร่ที่กอบกู้ซาดนะเออนะเออนะอยู่ในไทยก็เอิ้นจะเลยศึกแต่พอกลับไปเป็นฮีโร่ระดับซาดเอาเอาเข้าไปนะ <c oughs> ซึ่งงานนี้กับในเมื่อที่กลับบ้านเกิดนั่นก็มีการต้นรับมีทั้งอันเกณฑน,นักเียนมีทั้ง ปะสะโซนผู้เท่าผู้แก้เด็กน้อยยันอันนักข้าวก็เล่นกล้าบไหงไปกับเขานะเรื่องนี้เอาเข้าไปเด้อสุดเด้อห่างเลยศึก18คนนะที่ถึกทรงตกกับคืนสุภูมิลำหนาวนั่นเนาะอันหลังจากที่ได้อยู่ในประเทศไทยมาโดนมานานทันในช่วงที่ปะทะกันสงครามนะในช่วงที่ปะทะกับอันทางฝั่งไทยตามแนวแสดงเนาเห็นให้อา พวกเขานั้นถึกปดอาวุธและก็ได้เข้าไปเป็นโซเลซกู่ในฟั่งไทยแต่พอกลับไปในฟั่งคาเมร์นี่ได้เป็นฮีโร่อันก็อยมีเรื่องหนึ่งอยากให้โฟกัลเบิร์กและไอพวกอันนี่นะแล้วคนกุมนี่นะที่เป็นผู้เสียสละเป็นฮีโร่ตัวแท้ะนะสู้จนวินาทีสุดท้ายจนมือสุดท้ายกับบุมีการต้อนทับใดๆเลยทั้งสิ้นนะ เบิ่งผู้ที่บาทเจ็บนะใส่น้ำกงน้ำเกลือหรือว่าแม่แต่ว่าผู้อันนี้ก็ดังสิคาดยอดแต่ก็ได้กลับไปบ้านเกิดตัวเองด้วยตัวเองนะ <c oughs> น่าจะเกณฑคนหรือว่าเกณฑอันทหารน่าจะเปิดห้องประชุมต้นหับคนพวกนี้มันจะมีประโยชน์ก่อนมันจะสมเทียบกันนะ ที่เขากลับมาจากไทยไอ้ยังไปเป็นฮีโร่เขาไปออกรบจุใส่มาเนาะเขาออกรบบทันได้จังเมื่อกระทึกจับไปเป็นเป็นะเลยศึกนะไอ้ยังกระยาที่ขึ้นซื้อว่าอันกลับมาจากไทยหรือว่าอันนั้นอยู่ในไทยกลับคืนมานี้ได้เป็นฮีโร่นะเป็กน,นะคนพวกนี้กับฮีโร่ตัวจริงกับบ่มมีคุณค่าถ้าเกิดว่ามีการลบกับรอบสามเสื้อโลดบบมมีทหารอันกัมพูชาลบกับทหารไทยหรอก เราว่าอย่างว่าถ้าเกิดว่าลบไปหันตุยเป็นปุ๋ยในป้านะสู้ปดอาวุธมาแลวได้เป็นฮีโร่คือ18คนนี่มันจะมีคุณค่าก่อนเขาจะคิดแบบนั้นนะนะเขาจะคิดแบบนั้นเพราะว่าการที่ลบไปนะตุยเป็นปุ๋ยในป้าเยอะแยะเลยทรงกินสะพึงอยู่ในป้าเยอะแยะเลยกับบ่ได้มีการว่าเออเอาพวกเขากลับมาเฮดวิธีกับบ้าวามีคุณค่านะกับบ่เห็นเขามีความสําคัญอย่างเลยนะ แต่อีกคนพวกนี้กลับมาจากไทยนะเขาเป็นฉเฉลยศึกนะเขาทึกปุ๊ดอาวุธเขาปุ๊ดอาวุธตัวเองให้ทหารไทยจับแล้วใช่ไหมยังมาบอกว่าเขาเป็นฮีโร่ระดับชาติมันก็เล่นง่ายเกินเบอร์พูดนะเลยพวกทหารจี้วาดเจ็บกลับมาเขาชิบว่บเลือใจบอกนะเขาสู้เป็นสู้ตายสู้จนมานาทีสุดท้ายสุดท้ายแล้วก็ได้ถือนะ คับคืนสุ่วานเกิดตัวเองคุ้มเดบอทหารขเขมรนะคุ้มเดบวที่จะเสียสละเพื่อตระก,กูลหุนนี่อันละครที่จะเกิดขึ้นนะต่อไปเสื้อโลดนะกำกับโลดตั้งแต่เมื่อนี่ต่อไปคือละครของอันสิบแปดเฉลยศึกนะจะมีให้เห็นทุกเมื่อทุกเมื่อนะจะออกครัวไปโน่นไปนี่นอกกล้ากันหุนเซนแลวกะอันกษัตริย์แล้กกะ รอบต่อไปก็ที่มีอินฟูได้วันนี้ที่มีหลายน่วยงานได้เข้าไปอันหาอันส,สิบแปดเฉลยศึกจักเขามีความสําคัญอย่างกับผู้จักเขาสร้างชื่อเสียงอย่างให้กับประเทศเขากับผู้จักนะจึงได้เป็นฮีโร่ระดับชาติอันพวกฮีโร่ระดรับชาติแทน,นที่จะให้พวกที่อันสู้อยู่แนวหน้าพวกที่ตุยอยู่แนวหน้านะน่าจะให้คนพวงนั่นมันจึงสมคุณค่านะมันจึงทรงค่ามาก หลายก้อนนะมากเลยทรงคุณค่าหลายก้อนก้อนจะมาให้คนพวกนี้นะค่อยงงงงกันได้ว่าเป็นอย่างคือเขาต้องให้ความสําคัญกับเสลยศึกนะหลายก้อนผู้ที่เป็นฮีโร่ตัวแท้อยู่ในแนวหน้านะคือเขาบคุคิดที่จะให้ความสําคัญกับคนพวกนั่นเลยเป่ะเนี่ย เขาลบกันมาตั้งโดนตั้งนานเนะาะบ่ได้อดอดหลับอดนอนนะอดหลับอดนอนอดอยู่อดกินเนาะซึ่งข้าวที่มีช่วงที่มีการลบกันก็มีข้าวมาว่าทหารทาัง้งฝั่งเขมรอดยากป้างมองเพราะว่าอันบบมีอาหารคาดอาหารกินนะแล้วก็หลายคนทันึกอาบาดเจ็บนู่นนี่นั่นนะอีพวกนี้มันยู่ไทยมันกินดียู่ดี มันอยู่แบบสนุกซุกสบายแถมพอพอขอขอเฮ็ดแขีวกคนกับประเทศอีกถ้าไผายจะได้เข้ามาก้อนหนะ้าแต่อันเฉลยศึก18คนนี่ขอเฮ็ดแ <c oughs> ขีวกคนกับประเทศเป็นเฉลยศึกยูไทยยูดีกินดีบ่ได้อดหลับอดนอนถือก,กับทหารที่อยู่ในแนวหน้านะที่ซอยลบที่ลบปะทะกับทางฝั่งไทยแต่ ผู้นำกับโบเห็นเขามีคุณค่าบาเห็นความสำคัญของเขาเออกะกะเป๊กนะข้อข้อนี้แปลกใน,นงง,ง,ง,งเป็นไก่ตะแเตกเลยว่าเป็นอย่างคือบบให้ความสําคัญกับคนพวกนั้นแต่เป็นอย่างคือมาให้ความสําคัญกับคนนี้นะฮีโร่จมอมปลอมต้องเอิ้นมาฮีโร่จมอมปลอมได้เนาะเพราะว่าพวกเขาบอแม่นว่าพวกคนที่ออกไปสู้รบ เอาจริงเอาจังอยยังอยู่ทางแนวหน้านะ่ะถ้าเกิดว่ามีการญาติแย่งที่ดินจากทางฝั่งไทยเออก็ว่าไปอย่างนึงที่ญาติเอาคืนมาได้นะ่ะเอออันนั้นกับว่าไปว่าว่าไปย่างหนึ่งแต่ว่า <c oughs> ไปอยู่สนุกสุขสบายในฝั่งไทยกลับมาได้เป็นฮีโร่ะระดับชา,าก็เนาะคาเมร์ไอข่าเมร์ ค่อยนี่นี่แหละแปลกแเอานะ